วันนี้วันศุกร์ที่22ตุลาคมพุทธศักราช2564เป็นวันแรมหนึ่งข้าเดือน1นะุเปรตวันนี้ตออหนะึ่งแรมกับแรมหนึ่งเดือนกัเดือนิบเป็ดปีฉลนะูเขาเคยมีตั้งคำถามกันว่าวันวันอะไรในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวันที่สำคัญที่สุดนะมีคนเขาฉเฉลยว่า วันถ้าจะถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นวันปวารณาวันปวารณาก็คือวันเมื่อวานเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการเข้าพรรษาพระเจ้าท่านให้ปกติสง์เนี่ยทุกๆ15วันจะต้องทบทวนทวนไนเรียกว่าการสวดพระปาติโมกแต่ว่าในวันสุดท้ายของการอยู่เข้าพรรษาตลอด3เดือนเนี่ย ให้งดปฏิโมกเพื่อทำพิธีปวารณาแทนนะก็ครน,นี้ก็คือว่าเห็นความสำคัญว่าปวารณาเนี่ยให้งดปฏิโมกทำเรื่องนี้ถ้เพราเป็นเป็นเรื่องสำคัญก็ชาวโสกเรารรเราทำปวารณาเราไม่ได้พูดแค่ภาษาบาลีะนะแต่จริงๆก็เรามาประชุมกันเลยแล้วก็ บอกกล่าวกันอยู่กันมาครบสามเดือนมีอะไรเป็นข้อบกพร่องข้อที่ควรจะได้แก้ไขสงก็จะมีการบอกกล่าวติงเตือนให้ขุมทรัพย์หรือว่าให้คำแนะนำกันเราก็เราก็ไม่ได้ทำเฉพาะ,ะวันออกพรรษาอะไรนะอันนี้เราก็ทำด้วยเราก็ทำในสวดเผ่นมาสาบาลีทำโดยโดยพิธีเราก็ทำด้วยแต่ว่า โดยที่จะทําเป็นเนื้อหาสาระก็ทําด้วยแล้วเราก็ยังมีไม่ใช่ปวารณาเฉพาะอารามเฉพาะที่เดียวยังมีปวารณาเป็นทุกอารเป็นเป็นไปประจําปีนะเป็นงานจัดเป็นงานประจําปีเป็นงานสําคัญของชาวอาโศกเลยสแสดงว่าเรื่องปวารณาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สําคัญมากนะเราถึง มีทั้งเฉพาะาในอารามของเราทั้งจัดงาน,นประจำปีพราะครูเคยให้คำจัดคำจำกัดความของคำปรารณาไวนะ้ว่าปรารณาคือสุดยอดวิชาของพุทธนะปรารณาคือสุดยอดวิชาของพุทธเพราะมีการเพราะมีแต่การรู้ข้อบอกพร่องข้อไม่ดีในตนเท่านั้น จริงก็ทำให้มีโอกาสแก้ไขปรับปรุงเป็นคนดีและดีขึ้นทุกขณะใช่ไหมคนเราจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้นีก็เพราะว่าได้รู้ว่าตัวมีข้อบกพร่องอะไรข้อไม่ดีอะไรแต่ถ้าตัวเองไม่ไม่รู้เลยจริงๆคนเราก็ไม่ใช่รู้ง่ายๆนะมันข้อไม่ดีเนี่ยแต่มาว่ารู้ได้ยากยิ่งกว่ากลินตัวอกีกนะปลินตัวนี่ก็ไม่ได้รู้ง่ายๆหรอกนะ เราเราจะรู้คนอื่นไวมากเลยแต่คนอื่นก็เขาก็จะอ้วกับปิ่นของเราเหมือนกัน mm. นะแต่ข้อไม่ดีเนี่ยตมาว่ารู้ยากยิ่งกว่าปิ่ตัวอีกนะซึ่งคนจะดีได้ก็เพราะว่ารู้ว่าตัวเองมีข้อไม่ดีข้อบอกพร่องเท่านั้นจึงจะมีการแก้ไขมีโอกาสแก้ไขปรับปรุงเป็นคนดีและดีขึ้นได้ทุกขณะธรรมดาคนป่วยก็ย่อมมีเชื้อโรคการได้เห็นเชื้อโรค จึงคือความหวังที่จะหายป่วยคนที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็เช่นกันย่อมมีกิเลสเป็นธรรมดาการได้เห็นกิเลสจึงคือความหวังที่จะหมดกิเลสคนฉลาดจึงไม่คิดเสียใจให้ได้ให้คิดไม่คิดเสียใจแต่คิดมุ่งเพื่อให้ได้ประโยชน์และพยายามคิดจะขจัดกิเลสอย่างเบิกบานอย่างอย่างท่านทีลท่านเคยยกตัวอย่างว่า เหมือนเรานุ่งงเกงตูดขาดไปตลาดเงี้ยนะมีคนมาบอกว่าเอา้าคุณนุ่งเกงตูดขาดนะความจริงอ้โหเสียใจใหญ่เลยมาว่าเรานุ่งเกงตูดขาดนะความจริงมันควรจะรีบๆแก้ไขแล้วรีบทําให้มันไม่ให้มันเสียหายยิ่งไปกว่านี้นะกันเมื่อเห็นมีกิเลสแล้วเนี่ยควรจะไม่ได้แค่การเสียใจแต่พยายามคิดจะขจัดกิเลสอย่างเบิกบาน ภาวนาคือการยอมตนให้ผู้อื่นว่าก,กล่าวตักเตือนได้ให้บอกกล่าวได้ให้รบกวนได้ให้ตำหนิตเตียนได้แม้จะให้ดุด่าก็ได้โดยผู้ภาวนาจะขอน้อมรับต่อทุกคำตำหนิอันเปรียบเสมือนขุมทรัพย์และขอน้อมคารวะต่อผู้ชี้ขุมทรัพย์ด้วยจริงใจขอบคุณและขอบคุณนะก็ก็จะเป็นผู้ที่ยอมนะเป็นผู้ที่ยอมน้อมที่จะรับตอบ พวกคำตำหนินะน้อมคาราวะตอผู้ชี้คุมทรัพย์ด้วยจริงใจขอบคุณและขอบคุณอัิมาว่าถ้าที่ดูนักปฏิบัติธรรมที่ไม่มีใครกล้าบอกนี่อัิมา,าถอว่าเป็นคนที่โชคร้ายจริงๆเลยนะเพราะว่าโอ้จะไม่คือการเด็ดข้อบอกพร่องตัวเองเนี่ยไม่ใช่เห็นไ่ด้ง่ายๆการที่มีคนจริงใจแล้วก็พร้อมที่จะบอกให้เนี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายๆเลย เหมือนกับพ่อครูกำลังพยายามบอกพวกสายหลับตาบอกพระผู้ใหญ่ที่ท่านควรจะได้แก้ไขอะไรเนี่ยจริงๆใครจะไปกล้าบอกก็ไม่ใช่พ่อครูใช่ไหมทาไม่ใช่พ่อครูที่จะมีอ่าธิป,ปัญญาอธออิที่จะมีความอย่างยิ่งแล้วมีความกล้าอย่างยิ่งที่จะบอกอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าใครจะไปบอกได้ให้ตาบะาบอกไม่ไม่บอกหรอก ไปบอกแล้วเราจะอยู่ประเทศไทยได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรไแต่คนที่จะกล้าบอกเนี่ยต้องมีมีปัญญาอย่างยิ่งด้วยมีความกล้าหาญอย่างยิ่งด้วยแต่ถ้าถ้าไม่ได้ถ้าถ้าไม่ได้รับฟังไม่เห็นว่าเป็นกลุมทรัพย์เนี่ยก็น่าเสียดายเหมือนกันแม้ในพวกเราก็ตามทีเถอะถ้าเป็นคนที่ไม่กล้าบอกหรือบอกแล้วเราก็ไม่ได้ประโยชน์อาตมาว่าการที่คนให้กลุมทรัพย์ล้วแล้วเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยมันเป็นการปิดประตู ปิดประตูฌานปิดประตูบุญปิดประตูอะไรที่ทําให้ระบบก,กิเลสได้อะมันปิดตายตัวไปเลยมีใครยืยดทะลุมทะลวงได้อย่างนั้นก็เมื่อวานนี้ก็ได้ก็เป็นพิธีกรรมอเนงนะแต่ว่าจริงๆในหมู่ของชาวโศกเราจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่อง,เป,เ,องเป็นเรื่องหลักที่เราพยายามพระครูให้เห่งความน้าคัญทั้งทําทั้งพิธีเล็กทําทั้งพิธีใหญ่แต่ในชีวิตปกติถ้าพวกเราสามารถที่จะ เจริญในการบอกว่ากล่าวกันได้มีพระบาลีอะก่อนจะลงปฏิโมกก็จะมีบทหนึ่งที่บอกว่าศาสนาพุทธของเรามีความเจริญรุ่งเรืองได้ก็เพราะว่ามีการว่าเก่าติงเตือนซึ่งกันและกันให้ออกจากความผิดหรือออกจากอาบัติทั้งหลายได้นี่เป็นความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาพุทธนะปัจน,นี้ันเราคงจะได้มาฟังโลกุตตรธรรมกันต่อขอทนาพระครูครับขอต่อท่านเดินดิน บ้างสำคัญมากตรงนี้การตำหนิกันกับการสรรเสริญกันเน,นีเราก็ได้อธิบายืนยันคำตรัดพ,พระพุทธเจ้าพระเจ้าตัดเอาไว้ในปพปติปิฎกเราก็หยิบมายืนยันอ้างอิงชัดเจนคำสรรเสริญน,นั่นมันมันพาตกต่ำจริงๆพระเจ้าจงนี้ตัดว่าคำสัรเสริญน,นั้นต่ำมนะ ไม่มีค่าพอที่จะทำให้เกิดละนายจางคลายอะไรได้ส่วนคำตำหนินั้นมันยิ่งใหญ่มีประโยชน์ยิ่งที่สุดจะทำให้เราเจริญได้จนบนรบนรลุธรรมบรรลุธรรมแล้วโดนตำหนิอีก ก็ยิ่งเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอีก hmm. อ่ามันจะมีที่สุดแห่งที่สุดไปเรื่อยๆไม่จบง่ายๆหรอกสำหรับเรื่องของการคิดการมองมิติต่ตางๆมองนัยยะต่างๆที่ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปนีนมันโอ้โหเยอะมากอ่าพระพุทธเจ้าท่านเนี่ยกย่องชมเชยการตำหนนะิตำหนิแล้วตำหนิอีก ไม่มีหยุดไม่มียั้งมือผู้มีมรรคผลจะทนอยู่ได้อันนี้จริงที่สุดสุดยอดจริงๆนะและคนที่จะตำหนิผู้อื่นเนี่ยต้องมีภูมิปรรัญญาไม่มีภูมิปัญญาไปตำหนิคนอื่นก็เดี๋ยวโดนเดี๋ยวก็โดนสอกกลับหน้าแตกหมอไม่รับเย็บทนเท่านั้นเองแต่ผู้มีภูมิปัญญานี่นอกจากจะ นอกจากจะผู้ตำหนิอยังจะมีประโยชน์นะจะต้องมีภูมิปัญญานอกจากมีภูมิปัญญาแล้วก็จะต้องมีความปรารถนาดี <c oughs> มีภูมิปรารถนามีภูมิปัญญาและปรารถนาดีที่จะช่วยกัน,นช่วยกันไม่ใช่มีอคติอยากตําหนิเพราะขมเพราะอวดดีอวดเบ่งอะไรไม่ใช่ตําหนิต้องการให้ได้รู้ สิ่งผิดสิ่งบกพร่องนั้นจริงๆนะแล้วก็จริงใจว่ามันผิดจริงๆถ้าแม้ว่าผู้ตำหนินั้นจะเข้าใจผิดก็วิจัยกันต่อจนกระทั่งสุดท้ายว่าอา้าวเราไปตำหน,นิท่านท่านถูกอยู่แต่เราไปตำหนิแท้ผู้ที่ไม่มีอคติผู้ที่ต้องการความเจริญ ก็จะได้ประโยชน์อีกมันเป็นได้จะมาไปตําหนิเขานึงว่าเราถูกผู้อื่นผิดมันเป็นได้เพราะการตําหนิมีแต่ดีถ่ายเดียวไม่มีเลวเลยการตําหนิเนี่ยสุดยอดเพราะอย่าไปกลัวการตําหนิเหวนชาวอาโศกแท้ๆแล้วไม่กลัวการตำหนิหรอกแต่ได้ยหน้าด้าน ตำหนิแล้วก็หน้าด้านไม่เอา,เอา,เอาไม่ขยายความเรื่องหน้าด้านอ,าอย่าไปทําเป็นหน้าด้านหน้าเป็นแลตนตําหนิแล้วฉันก็เฉยไม่รู้ไม่ชีไม่โหโูไม่งอกไม่เงยอ,อะไรเลยเพราะงั้นตัวนี้ลักษณะนี้จึงยิ่งใหญ่สําคัญมากในาศาสนาพุทธเนี่ยในาศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่พิสูจน์ความหมดหมดเนื้อหมดตัวหมดตัวตนหมดมานะอัตตาหมดเลี่ยงเลยใครจะตำหนิอย่างไรใครจะมารบลูขนาดไหนก็ไม่มีกระดิกไม่มีกระดิกไม่มีไหวหวั่นไหวอะไรเลยฟังเขาคนที่ตำหนิอย่างงงๆของมี ต้นตำหนิเล่นๆตำาหนิศาส์เสียเทเซียมีทั้งนั้นน่ะคนที่ตำาหนิดได้เจตนาดีตำาหนิดได้ภูมิปัญญาตำาหนิด้ด้หวังดีอะไรต่างกันมีทั้งนั้นนะเพราะงั้นถ้าเรารู้สิ่งที่เรียกว่าตำาหนิเรียกว่าสรรเสริญเนี่ยซึ่งเป็นคู่กัน,นคนจะเห็นคุณค่าของสรรเสริญหรือตำาหนิอย่างดีเลย โอ้คำสรรเสริญเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรแต่คำตำหนินี่มีค่ายิ่งยอดจริงๆเลยเห็นไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราอยากให้คนตำหนินะจะได้รู้สึกว่าตัวมีค่านี่ยก็มากไปนะเป็นเป็นเป็นเรื่องเกินสุดโต่งอีกแล้วนะ อาศึกษาไปพวกเรานี่ศึกษาแล้วก็ได้รับฟังธรรมะอะไรขึ้นเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะ,จะเจริญก็เรื่อยๆจนกว่าจะตายจากกันผูที่มีดีก็เผื่อแผู่้ทธ่ยังไม่ดียังไม่เจริญผู้ที่มีเจริญก็เผื่อแผู่้ที่ยังไม่ไมจเจริญเ,เ,เ,เป็นธรรมชาติธรรมดา